7:40 น.เรื่องเล่าเช้านี้วันวาเลนไทน์นะครับท่านผู้ชมครับมีกิจกรรมจะมาบอกกล่าวกันอีกงานหนึ่งนะฮะอันนี้น่าสนใจจัดตั้ง 5 อย่างรวมอยู่ในที่เดียวกันที่ Impact เมืองทองธานี 14-17 กุมภาพันธ์นะครับก็คือเริ่มวันนี้ถึงวันอาทิตย์เลย ตั้งแต่ 10:30 นตอนเช้าถึง 2 ทุ่ม Impact นะฮะ เป็นงานที่รวมกันระหว่างกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแฟรนไชส์ปีที่ 7 นะฮะ ก็แปลว่ากาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแฟรนไชส์เนี่ยอันนี้กลุ่มหนึ่ง ไปบวกกับอีก2งานใหญ่นะครับก็คืองานท่องไทยท่องโลกครั้งที่ 6 อันนี้งานเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ไปบวกกับงานจักรยาน 2013 ครั้งแรกในเมืองไทย นี่ฮะ มาเจอกันได้ยังไงที่ Impact เมืองทองธานี ก็ต้องแยกแยะอย่างนี้ งานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมและแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นงานแสดงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่แล้วอย่างที่ทราบกันเพราะมีอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับคนทำธุรกิจร้านกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมจากทั่วโลกมารวมตัวกันมากที่สุด นำเสนอสินค้าใหม่ๆรวมถึงราคาถูกลดสูงสุดเนี่ย 50% และมีโปรโมชั่นด้วย ตัวอย่างสินค้าที่เอามาร่วมแสดงเช่นเครื่องทำกาแฟเครื่องบดเมล็ดไซรัปเตาอบเครื่องทำไอศครีมเจลาโดเครื่องนวดแป้งและชีสที่มันเป็นนวัตกรรมที่เพิ่งมา
ค่ะ
ทำธุรกิจเสร็จแล้วก็อาจจะเดินต่อไปถึงแพ็กเกจท่องเที่ยวในงานท่องไทยท่องโลก
อันนี้จะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นห้องพักโรงแรมรีสอร์ททั่วประเทศให้เลือกมากมายนะคะทั้งทะเลทั้งภูเขารถเช่าบริษัททัวร์ทั้งในทั้งต่างประเทศมีอุปกรณ์แคมปิ้งอื่นๆอีกมากมายราคาห้องพักต่างๆอย่างนี้ด้วยนะคะราคาพิเศษ
และสุดท้ายคือจักรยาน
จักรยานจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะงานจักรยานเป็นที่รวมตัวของจักรยานเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกนะคะสำหรับผู้รักจักรยานตอนนี้กระแสขับขี่จักรยานมันก็มาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ
เติบโตฮะ
เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะมีนำเสนอส่วนลดสูงสุด 30% ในบางรุ่นด้วย
ส่วนกิจกรรมเนี่ยน้องไบรท์ฮะมีโชว์จักรยานที่แพงที่สุดของประเทศราคา 700,000 บาท
ใช่
การแข่งขันบาริสต้าชิงแชมป์ประเทศไทยการแข่งทำเค้กเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปสอนทำอาหารเบเกอรี่ไอศครีมค่ะโดยเชฟชาวต่างประเทศแล้วก็มีเชฟไทยนะคะแจกสูตรการทำให้ฟรีๆเลยด้วย
นะฮะ เชิญได้เลยนะฮะเข้าชมฟรีนะฮะกิจกรรมทั้งกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแฟรนไชส์แล้วก็ งานท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงงานจักรยาน 2013 ไม่มีค่าใช้จ่าย
รวมอยู่ที่เดียวกันเลยเริ่มวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 17 กุมภาพันธ์นะคะ
Impact เมืองทองธานีฮอลล์ 3 กับฮอลล์ 4 นะฮะเชิญได้เลยนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ